นะคะที่เกิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะปรากฏแสงขึ้นมาก่อนนะคะนั่นแหละค่ะแสงคือสิ่งแรกที่เราจะเจอพระอาทิตย์ซึ่งก็คือความยินดีนั่นเองนะคะ ซึ่งความยินดีนะคะเริ่มต้นนะคะสุริยะเปยยานสิ่งแรกต้องเป็นก็คือมิตรดีสหายดีนะคะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าเรานี่แหละเป็นมิตรดีสหายดีของเธอ นะคะคำว่ามิตรดีสหายดีเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มีความขัดเกลาคำว่ามิตรดีสหายดีในโลกุตระไม่ใช่ว่า เขาไม่พูดไม่ตำหนิเขาจะตามใจเราทุกอย่างเราทำอะไรก็ได้อันนั้นไม่ใช่มิตรดีสหายดีค่ะมิตรดีสหายดีคือจะต้องช่วยกันในการขัดเกลาสิ่งไม่ดีนะคะสิ่งที่เป็นกิเลสจะชี้จะขัดเราให้เรารู้สึกว่าอันนั้นมันไม่ดีแล้วอย่าปฏิบัติมันจะขัดความรู้สึกเราขัดความที่เราชอบอย่างเช่นนะเราชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเราชอบความสวยงามเราชอบแต่งหน้าแต่งตา นะคะแต่พอเราไปอยู่ในหมู่ของเอ่อหมู่คน สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูฐปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะคะธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ครูฐปณีค่อนข้างจะยุ่งค่ะช่วงนี้ก็เลยห่างหายจากญาติพี่น้องไปนะคะครูฐปณีก็จะมาเล่านะคะมาแชร์ นะสิ่งดีๆที่จะให้เกิดขึ้นนะคะ ในการที่เราจะเข้าสู่ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ได้นะคะ อยากจะบรรลุธรรมเพื่อที่จะเข้าสู่ธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นี้ไม่ใช่ธรรมะธรรมดานะคะเป็นธรรมะโลกุตระค่ะ คนที่จะเข้าสู่ธรรมะโลกุตระได้ สิ่งแรก คุณต้องมีความยินดีค่ะ ความยินดีคืออะไรนะคะความยินดีเนี่ยนะคะความยินดีเป็นมูลกาอยู่ในมูลสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกท่านได้กำหนดไว้นะคะความยินดีเป็นมูลกานะคะเป็นมูลกาเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้อง มีนะคะหากว่าคุณไม่มีความยินดียากนะคะที่คุณจะเข้าสู่โลกุตระธรรมะโลกุตระของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะว่าความยินดีนะคะความยินดีเป็นสิ่งแรกที่เราจะ เข้าสู่โลกุตระ เมื่อเรายินดีปุ๊บเราจะยินดีที่การที่จะฟังธรรมนะคะเหมือนกับที่เราเหมือนกับพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์ที่เราจะขึ้น ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นมาในทิศตะวันออก สิ่งแรกที่เราจะปรากฏเห็นก็คือแสงของพระอาทิตย์ ใช่ใช่ไหมคะแสงพระอาทิตย์จะขึ้นมาก่อนเช่นเช่นเดียวกันค่ะธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นกันสิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือความยินดี ในสุริยเปยยานซึ่งพระพุทธองค์นะคะได้กล่าวไว้นะคะ เเริ่ม เริ่มของ สุริยเปยยานก็คือสุริยเปยยานก็คือสิ่ง เปรียบเสมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราอยากจะเจออยากจะพบ ธรรมะของพระพุทธเจ้าอันดับแรกคือเราจะต้องมี ความยินดี ก็เหมือนกับ ดวงพระอาทิตย์นะคะที่เกิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะปรากฏแสงขึ้นมาก่อนนะคะนั่นแหละค่ะแสงคือสิ่งแรกที่เราจะเจอพระอาทิตย์ซึ่งก็คือความยินดีนั่นเองนะคะ ซึ่งความยินดีนะคะเริ่มต้นนะคะสุริยเปยยานสิ่งแรกต้องเป็นก็คือมิตรดีสหายดีนะคะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าเรานี่แหละเป็นมิตรดีสหายดีของเธอ นะคะคำว่ามิตรดีสหายดีเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มีความขัดเกลาคำว่ามิตรดีสหายดีในโลกุตระไม่ใช่ว่า เขาไม่พูดไม่ตำหนิเขาจะตามใจเราทุกอย่างเราทำอะไรก็ได้อันนั้นไม่ใช่มิตรดีสหายดีค่ะมิตรดีสหายดีคือจะต้องช่วยกันในการขัดเกลาสิ่งไม่ดีนะคะสิ่งที่เป็นกิเลสจะชี้จะขัดเราให้เรารู้สึกว่าอันนั้นมันไม่ดีแล้วอย่าปฏิบัติมันจะขัดความรู้สึกเราขัดความที่เราชอบอย่างเช่นนะเราชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเราชอบความสวยงามเราชอบแต่งหน้าแต่งตา นะคะแต่พอเราไปอยู่ในหมู่ของเอ่อหมู่คนที่เป็นโลกุตระหรือที่เข้าสู่ของสุริยเปยยานหรือเข้าสู่มิตรดีนี้เขาจะตำหนิ การเข้าสู่ สุริยเปยยานสิ่งแรกคือมิตรดีเมื่อมิตรดีเขาจะตำหนิเรา การแต่งเนื้อแต่งตัวมันต้องลดคำว่ากามไม่ใช่ว่าแต่งหน้าแต่งตาเข้าไปวัด ทาปากทาอะไรที่สีแดงแจ่มแจ้งพวกเนี้ยนะคะมิตรดีสหายดีจะตำหนิเราขัดเกลาเราชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ดีอย่าประพฤติอย่าปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นคำว่ามิตรดีสหายดีนี่เป็นสิ่งแรกนะคะแสงเป็นสิ่งแรกหรือเป็นแสงอรุณสิ่งแรกนะคะที่เราจะเจอพระอาทิตย์นะคะหากว่าเรามีปฏิบัติมรรคองค์แปดนะคะทางเดินที่จะเข้าสู่มรรคองค์แปดนี้เราจะต้องมีความยินดีเป็นอันดับแรกนะคะถ้าหากว่าเราไม่มี ความยินดีเป็นมูลกายากค่ะที่เราจะเข้าสู่ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะค่ะพี่น้องคะ ใครทุกคนก็ต้องการพ้นทุกข์นะคะทุกๆคนไม่ต้องการมีทุกข์แต่ใครล่ะคะที่จะรู้ว่าอันนี้คือทุกข์เราจะต้องเข้าอยู่ใน เขาเรียกว่าในเขตแวดล้อมของความเป็นอารยธรรม หรือ แวดล้อมของธรรมะโลกุตระ คนที่จะชี้แนะชี้นำเราให้รู้ว่าอันไหนคือโลกุตระ ก็คือผู้ที่เป็นสยังอภิญญาผู้ที่ขึ้นชื่อว่าครูนะคะดังนั้นนะคะเมื่อเรามีความยินดีในเกิดขึ้นนั้นสิ่งแรกเราต้องมีความยินดีหากคุณมีความยินดีปุ๊บความศรัทธาก็จะตามมานะคะ สิ่งตามมาก็คือทำให้เราเห็นเราก็จะเกิดเป็นปรโตโฆสะ ปรโตโฆสะคือความน้อมรับนะคะฟังท่านพูด แล้วเอาไปปฏิบัติ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเป็นโยนิโสมนสิการนะคะ โยนิโสมนสิการคือจิตใจเราเมื่อปรโตโฆสะน้อมรับเอาธรรมะแล้วเราก็จะเอาธรรมะนั้นไปลองลองเพื่อที่จะปฏิบัติเข้ารากเหง้าในจิตใจของเรา นะคะในชีวิตของเราไม่ทำเล่นไม่ล้อเล่นไม่ยอๆแย่ๆนะคะค่ะพี่น้องคะเกิดมาทุกคนอยู่บนความทุกข์ทางนั้นนะคะทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจเราได้ก็คือตัวเราเท่านั้นนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะครูทัปนีค่ะสวัสดีค่ะ